สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับลูกทุ่งดาวประดับใจ และแฟนเพลงของน้องแอ้มชลธิชาที่รักทุกท่าน วันนี้ก็นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของน้องแอ้มชลธิชามาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย แม้ว่าจะเป็นที่รู้จักการแข่งขันจนเป็นแชมป์ ยี่สิบเอ็ด สมัยจากเวทีดวลเพลงชิงทุน พร้อมเป็นเจ้าของเพลงฮิตคำสัญญาที่ชานุมาน แล้วก็มีเพลง Cover ผาแดงนางไอจากค่ายแกรมมี่โกลด์จนมียอดวิวถล่มทลายอยู่ในขณะนี้ แล้วน้องแอ้มก็ยังมีงานคอนเสิร์ตศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าไม่ติดเรียนก็จะมีงานคอนเสิร์ตแทบทุกวันเช่นเดียวกัน เมื่อปีใหม่ไม่กี่วันที่ผ่านมา น้องแอ้มชลธิชาก็ได้มอบกระเช้าสวัสดีปีใหม่ให้กับอาจารย์จินนี่ภูไท เจ้าของค่ายเพลงอินดี้ชื่อดังภูไทเรคคอร์ด ซึ่งน้องแอ้มก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่เช่นเดียวกัน หลังจากน้องแอ้มกลับมาอาจารย์จินนี่ภูไทก็โพสต์ที่ เฟซบุ๊ก บอกว่า ตนเองกำลังขุดดินฝังท่ออยู่ น้องแอ้มชลธิชา ก็ได้มากับพ่อแม่มาเยี่ยม มาเยี่ยมมาสวัสดีปีใหม่ อาจารย์จินนี่ก็ฝากความคิดฮอดไปหายายในเด้อลา สิไปหาเล่าอยู่ดอกบอกเล่าแน่ คิดฮอดครัวเอม ขอให้อีหลาปังปังสร้างบ้านแล้วไวๆ สิได้ไปห่วมขึ้นบ้านใหม่อยู่เด้อ หลังจากอาจารย์จินนี่โพสต์ได้ไม่นาน ก็มีบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชาเข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ได้มีคอมเมนต์จากน้องแอ้มชลธิชา บอกว่ารักและคิดถึงอาจารย์ภูไทเรคคอร์ด จนหลายคนเข้ามากดไลค์กดแชร์ และก็มีคนอื่นเข้ามาคอมเมนต์ต่อน้องแอ้มกันอย่างมากมาย แสดงให้เห็นถึงศิษย์เก่าภูไทเรคคอร์ด แสดงออกถึงความกตัญญูต่อครูผู้สร้างจนมีน้องแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์ในวันนี้ ล่าสุดคำสัญญาที่ชานุมานจากค่ายซองเดอบ้านพักนักฝัน แอ้มชลธิชาก็ยังดังอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะปล่อยซิงเกิลอื่นออกมาแล้วก็ตาม แต่ซิงเกิลนี้ยังฮอต เรียกว่าฮอตข้ามปีก็ว่าได้ เกาะติดชาร์ตเพลงลูกทุ่งทั่วไทยแบบเหนียวแน่นหนึบมาตลอด ล่าสุด สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย คำสัญญาที่ชานุมานนี่ก็ยังคงอยู่ในชาร์ตเป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้วนะ ขอรับ ถ้าพูดถึงนาทีนี้ น้องแอ้มชลธิชาธิดายักษ์คุ ซุปตาชานุมานแห่งจังหวัดอำนาจเจริญ ชีวิตกำลังขาขึ้น ปังปัง แอ้มชลธิชาดาวรุ่งลูกทุ่งแห่งปี ล่าสุดปีใหม่นี้ก็ได้เลิกยกเสาเอกเสาโท สร้างบ้านหลังใหม่ให้ยายงามๆ ขณะที่คิวคอนเสิร์ตก็มาแบบรัวๆ ด้วยวัย สิบเจ็ด ปี แต่มีชีวิตมาดีขนาดนี้ เพราะเธอไม่ลืมผู้มีพระคุณ ลูกสาวลาแห่งแผ่นดินอีสาน แอ้มชลธิชา ซุปตาชานุมาน ลูกทุ่งสาวน้อยหัวใจกตัญญู เชื่อว่าเธอจะปังได้อีกในปีนี้ ขอกำลังแรงใจ ลูกทุ่งดาวประดับใจรายงาน อย่าลืมกดติดตาม เรามีข่าวใหม่ให้ทุกวัน โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ